สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของวิธีการดูแลและก็ป้องกันรถของเราค่ะหรือว่าถ้ารถใครนะคะโดนน้ำท่วมแล้วเนี่ยก็ต้องรู้ถึงเรื่องการประกันภัยด้วยค่ะแล้ววันนี้นะคะฝนจะมาถามผู้รู้กันนะคะนั่นก็คือพี่ต้นนั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวให้พี่ต้นแนะนำตัวเองกับกล้องหน่อยค่ะ
ครับผมธนบดีคงนาครับที่ปรึกษาทางด้านประกันภัยของบริษัท XpressCenter ครับ
ก่อนอื่นนะคะฝนถามพี่ต้นนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าบ้านของเราเนี่ยอยู่ในจุดเสี่ยงของที่จะโดนน้ำท่วมแล้วเนี่ยเรามีวิธีการป้องกันยังไงบ้างคะ
วิธีดีสุดก็คือขับรถไปจอดไว้บนที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้มันจะมีของเอกชนของรัฐบาลที่เขาเตรียมพร้อมรองรับให้เอารถขึ้นไปจอดได้อยู่ครับณขณะนี้
อื ม ค่ะ อันดับแรกคือยังไงก็ได้ให้รีบเอารถเนี่ยขับขึ้นไปจอดข้างบนที่สูงที่สุดนั่นเองแล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่รถของเราเนี่ยจมน้ำไปแล้วล่ะคะคือไปไม่ทันแล้วอะค่ะ
ครับผม จริงๆแล้วมันจะมี2ส่วนนะครับของการจมน้ำจะมีแบบจมทั้งคันกับจมเล็กน้อยอันนี้ผมจะพูดถึงการจมทั้งคันก่อนจริงๆแล้วเราไม่ควรที่จะทำอะไรกับรถเลยควรจะโทรตามรถลากให้มาลากรถไปที่
ค่ะ ค่ะ อื
ศูนย์หรือว่าอู่ซ่อมเลย
มค่ะ
ส่วนของรถที่อาจจะระดับน้ำแค่ล้อดูแล้วว่าน้ำยังไม่เข้าเครื่องยนต์สิ่งแรกที่เราควรทำก็คือเอาฟิวส์ออกก่อนก็คือเช่นฟิวส์แอร์ฟิวส์เครื่องเสียง
ค่ะ อืม ค่ะ
ฟิวส์ของถุงลมนิรภัยเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร
อืม ค่ะ
แล้วก็ค่อยค่อยสตาร์ทรถแล้วก็ขับออกไปช้าๆ
อืม แต่ถ้าเกิดว่าแบบทำอะไรไม่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดต้องทำยังไงอะคะ
ถ้าเกิดเจ้าของรถมีประกันอยู่ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะก็คือเราก็โทรตามบริษัทประกันเลยแต่ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายรถออกจากที่จริงๆเพราะว่าเรากลัวรถจะเสียหายหนักผมแนะนำให้ถ่ายรูปรถรอบๆไว้ก็คือว่ารถเราจะโดนน้ำท่วมปริมาณเท่าไหร่ก็ถ่ายรูปไว้เลยแล้วเราก็ค่อยโทรตามบริษัทประกัน
อืม ค่ะ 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 อ๋อก็คือสำหรับใครเนี่ยที่มีความรู้ในเรื่องรถเนี่ยก็ถอดนู่นถอดนี่ออกก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามันสุดวิสัยจริงๆเนี่ยก็เรียกประกันต้องถามนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเรียกประกันแล้วเนี่ยทางประกันเนี่ยเขามีนโยบายในการดูแลรถของผู้ขับยังไงบ้างอะคะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดรถโดนน้ำท่วมเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ประกันประเภทเดียวที่จะรับผิดชอบก็คือประเภทหนึ่งเท่านั้นถ้าเกิดคุณทำเพศ2เพศ3
ค่ะ อืมค่ะ
2บวก3บวกก็คือ
ก็ไม่ได้แล้ว
รับผิดชอบเอง
อ๋อสำหรับใครที่จะซื้อรถเนี่ยต้องทำประกันชั้นหนึ่งไว้จะดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าอีกกรณีหนึ่งคือเราไปจอดบนที่สูงแล้วเนี่ยเกิดมันเสี่ยงกับการโดนโจรกรรมโดนขโมยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่
ใช่ครับ
safe เลยเราต้องทำไงอะคะ
รถโดนขโมยอ่ะประกันรับผิดชอบอยู่แล้วถ้าเป็นประเภท1กับประเภท2บวกเขาจะระบุไว้ในกรมธรรม์เลยว่าถ้าเป็นรถประกันประเภท1ก็คือสูญหายไฟไหม้นี่ได้ประเภท2บวกสูญหายไฟไหม้ได้ถ้าเกิดต่ำจากนั้นลงมา3บวก3ธรรมดาก็คือรับผิดชอบเองแล้วถ้าเกิดในกรณีที่จอดบนทางด่วนแล้วมีรถมาวิ่งชน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นชั้นหนึ่งก็มีปัญหาประกันก็เคลียร์อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็น2บวก3บวกถ้าเกิดเราไม่มีคู่กรณีเราก็เคลมไม่ได้เพราะในประกันก็ระบุอย่างชัดเจนเลยว่าเคลมได้เฉพาะรถชนรถเท่านั้นแต่ในกรณีที่เราไม่มีคู่กรณีก็คือก็เคลมไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ เอ๊ะแล้วพี่ต้นคะถ้าเกิดว่าอย่างของฝนเนี่ยรถเป็นประกันชั้นสองแต่ว่าแบบ กลัวรถมันไม่มีคนดูแลไม่มีซ่อมแล้วเปลี่ยนเป็นประกันชั้นหนึ่งเนี่ยได้ไหมคะ
จริงๆแล้วก็ได้นะครับแต่มันก็จะยากนิดนึงถ้าเกิด
ค่ะ
มันต้องดูปัจจัยหลายอย่างว่าบ้านคุณฝนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่กรุงเทพก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะเพราะมันเสี่ยงหมดเลยอะค่ะ
ก็ จะว่าไม่มีสิทธิ์ก็ไม่ได้มันก็มีโอกาสครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจอดอยู่บนที่สูงอย่างเงี้ยแล้วเราจะขอทำประกันครับว่า
ค่ะ
บริษัทประกันเขาก็รับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่รามอินทราตอนเนี้ย
รามอินทราค่ะ
ไม่มีบริษัทประกันไหนกล้ารับหรอกครับ
ไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะน้ำเริ่มมาละคือตอนนี้ไม่ว่าจะประกันที่ไหนเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในจุดเสี่ยงก็ไม่ได้แล้วยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วเขาก็ไม่คิดว่าจะปฏิเสธแต่เขาอาจจะคิดเบี้ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ก็ยังมีบริษัทประกันบางบริษัทที่รับอยู่ในกรณีที่ว่าเราทำวันนี้แล้วเขารีบมาตรวจสภาพรถเราเลยแล้วรถเราโอเคไม่มีปัญหาอะไรบ้านอยู่สูงหน่อยนึงแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะนำรถไปจอดเราก็มีโอกาสทำได้
ค่ะ อา ค่ะ ก็ได้ อ๋อพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่ายังมีโอกาสนิดนึงที่แบบรถเราจะไม่โดนน้ำเนี่ยเขาก็รับพิจารณาก่อน
ใช่ครับต้องคือก็ขอมาตรวจรถก่อนแต่ถ้าเกิดรถคุณโดนน้ำไปแล้วยังไงเขามีทางรับใช่ครับ
ก็หมดสิทธิ์อยู่แล้วก็ต้องทำใจนะสำหรับคนทำประกันแบบชั้น2ชั้น3ก็ไม่ได้แล้วเอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้แล้วก็ประโยชน์มากมายเลยค่ะเกี่ยวกับรถยนต์นั่นเองยังไงเนี่ยป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดค่ะวันนี้นะคะฝนต้องขอบคุณพี่ต้นมากเลยค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหมาให้ความรู้เรื่องของการประกันภัยรถยนต์ที่โดนน้ำท่วมกันค่ะตอนนี้หมดเวลาของฝนแล้วฝนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม